เขาบอกว่าให้เป่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่เหมาะสมที่จะเป่าเราก็เลยโอเค เราก็เลยโทรเรียกคนมารับเพื่อที่ว่าเราจะนอนในรถ แล้วก็ถ้าสมมติเราโอเคเราก็เป่าเพื่อที่ว่าเราจะไม่ทำอันตรายให้กับคนอื่น
ถ้าไม่ได้เมาลองตรวจหน่อยไหมที่ว่าคงไม่เกินหรอก
เดี๋ยวตรวจค่ะขอน้ำสัก3 ขวด
คือเขามีสิทธิ์ยังไม่เป่านะแต่ว่าเรามันก็มีสิทธิ์กักตัวเขาไว้ก่อนจะฝ่าเป่าให้เสร็จสิ้นโดยเร็วนะครับ คือเขาจะทานน้ำไม่เป็นไรทานได้ครับ
อึดอัดใจไหมคะการที่เวลาทำงานเราต้องเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้
แน่นอนเลยครับแน่นอนแล้วแอลกอฮอล์นี่คือ มันเป็นเรื่องที่ลำบากที่สุดนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนไทยก็มีพรรคพวกอยู่คืออย่างเงี้ยคุณผู้หญิงก็คือผ่านด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์มันต้องเป่านะครับ ต้องเป่านะครับ คือผมดูแล้วสภาพก็คงตอนนี้ก็คงนั่นแล้วนะครับ คือมันเป็นคือเขาตั้งตรวจวัดด่านแอลกอฮอล์ต้องเป่าดูนะผมว่า ครับผม
อ่ะเชิญครับผมมา
หนูไม่พร้อม พี่หนูยังง่วงอยู่เลย
ไม่
ทำไมทุกคนต้องบังคับหนูด้วยอ่ะถ้าหนูบังคับพี่พี่จะเป่าปะ เป่า อ่ะงั้นพี่เป่าให้ดูก่อนเลยฮะ
ประมาณ5 วิ5 วิอีกพอครับพอครับ82นะครับ
โอ้แค่82เองไปส่งสน.ปรับ500แค่นี้จบ อ๋อ แล้วไง
ไม่เห็นยากเลย
เป็นคนตรงพูดตรงเลยนะ
จะเกินก็ขอตำรวจเขาพักแป๊บหนึ่ง
ใช่ค่ะก็เลยขอพักเพราะว่าการที่มีด่านก็เพื่อที่ป้องกันไม่ให้เราเนี่ยไปทำอันตรายให้กับคนอื่นหรือว่าให้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์อยู่แล้วเราก็เลยคิดว่าการที่เราพักแป๊บหนึ่งก็ไม่น่าจะเป็นความเดือดร้อนให้ใครอะไรอย่างนี้นะคะ นอกจากเขาอยากจะจับเรามากเกินไป ไม่ได้คิดว่าจะหมดค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดด้วยว่ามันจะดีขึ้นเพียงแค่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ตั้งสติ
ตอนออกมาเมาไหม
ไม่ได้เมาขนาดนั้น
มีสติขับมาเรื่อยๆ
มีสติดิคะไม่งั้นคงไม่ขับ
กินไปกี่แก้วกินอะไรเข้าไปเบียร์เหล้า
ไม่บอกแต่กินไปประมาณ3 แก้ว
กลับไป
จะไปก่อนเดี๋ยวน้อง จะไม่ขับได้ไงรถก็อยู่เนี่ยก็ผมขับทำไมผมขับยังไงอ่ะก็ผมไม่คนขับแล้วผมให้เขา
ทำไม
ก็ไปหาผู้กอง หาผู้กองน้อง
ข่าวเรื่องจริงวันนี้อะไร ผมโทรหาสองยุทธให้ เดี๋ยวพอว่าตลอมา จะได้เกียรติได้ไม่เป็นไรครับ คนทำอย่างที่อยากจะทำ
อ๋อพี่เอาช่อง7
โดนพักเราแล้ว
เครื่องมันดับเหรอ
คิดว่าประมาณ
หมดแล้วครับ
พี่ต้องบังคับกันด้วยอ่ะ
ไม่ได้บังคับ
ยาคูกินขวดนึงหายเลย
นะครับ ไม่น่าจะมีแล้วนะเชื่อผมอ่ะ เทปนะเชิญเลยจ้ะ ต่อประมาณ5 วิ5 วิอีกพอครับพอครับ น้องดูด้วยนะครับ กฎหมายกำหนดว่าจะต้องไม่เกิน50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนาะ
อย่างนี้เราดำเนินการยังต่อ
คือขั้นตอนเราต้องพา
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ
เกิน
อันนี้ค่าของเครื่องจะเป็น000นะครับ
ขับรถ
ปริมาณที่เป่าออกมา
ขับรถขณะเมาสุรา
ปิยานะตรงคุณราคานะครับ
เป็นพนักงานสอบสวน
ทำไมต้องประกันตัว
ต้องไปกันนี้ตั้งแต่
เพราะว่าการที่ค่าเกิน
เดี๋ยวพี่ถามเรานิดนึงตอนแรกเนี่ยเรามาทำไมเราถึงไม่ยอมเป่า
รับทราบว่าพวกทางกฎหมาย
ใครคือสำเร็จ
เป็นหัวหน้าด่าน
เรายอม